เขาได้ไปเกิดหรือเปล่าหนูอยากรู้
มีปัญหามีปัญหาเรื่องเด็กหรือเปล่า
มันปวด
เคยมีแท้งหรือเปล่า
มีค่ะ
เคยนี่แหละ
ค่ะ
มีแท้งก็ส่วนใหญ่ที่พวก พวกที่เป็นปวดหลังปวดหัวปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดเข่าเนี่ย
ขา
มันมีแต่วิญญาณเด็กนั่นเนี่ย
หรือว่า
มันบวชให้เขาไปเกิดมันก็จะเบา
หนูเคยบวชมาสามครั้งแล้วค่ะ
ตัวที่ไหน
หลวงพ่อที่บ้านภาคใต้อ่ะ บวชชีพราหมณ์บวชครั้ง
ไม่ไม่รู้มันได้ตกลงกับเขาป่ะล่ะ
แต่หนูก็บวชนะอุทิศให้เขา
ถ้าตกลงถ้าเขามาตกลงมันก็ มันก็ มันก็ยังพอที่จะแบบเขาเรียกอะไร พอที่ยังแบบว่าแอบอ้างได้แต่ว่าไม่ตกลงผมไม่รู้เรื่องหรอก
หนูตั้งแต่ออกชื่อเขาบอกว่าให้มารับส่วนบุญแล้วขออโหสิกรรมและขอให้เขาได้ไปเกิด แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้หรือเปล่า
บวชเป็นสามเดือนเลยเหรอ
ไม่บวชเจ็ดวันค่ะชีพราหมณ์เจ็ดวันแล้วก็บวชโกนผมเจ็ดวัน
นี่อยู่เป็นเดือนเดือนเลย
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อยู่ต่อเนื่อง
อืม
เพราะว่า บุญน้อยอะเด็กมันก็เด็กมันก็ไปเกิดไม่ได้หรอก
ค่ะ
บอกว่ามันมันไม่พอไง
อืม
อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเรามีเด็กกี่คนน่ะ
มีคนเดียวค่ะ
ก็เรียกว่าตั้งอกตั้งใจ บวชไปแล้วมันจะได้บุญแล้วมันจะได้แยกกันไป เพราะมันก็เกาะตัวเกาะขาเกาะหัวเกาะบ่าเกาะไหล่เกาะหลังปวดไปหมด เข่าจะเสียอืม
กินแต่ยากันอยู่
ฮะ
กินทานแต่ยากันอยู่ค่ะ
ไม่มันรักษาไงก็ไม่หายหรอก มันเป็นเรื่องวิญญาณเด็ก
ก็จะบวชให้ที่บ้านแล้ว ที่บ้านได้ไหมคะ ภาคใต้
มันก็ดูที่ว่าที่บ้านมันมัน มันมีบรรยากาศของการบวชหรือเปล่าบวชก็คือมัน บวชก็คือเป็นผ้า เอาบวชที่บ้านก็ ก็เหมือนนั่งพักนั่งผ่อนอยู่ที่บ้าน
วัด มีที่วัด ใกล้บ้านเขาเป็นสำนักแม่ชี คนไปบวชเยอะ
ไม่รู้ไปที่ไหนก็ได้แต่ต้องตั้งใจบวชปฏิบัติเลยอ่ะ คือต้องแบบทำตัวเป็นพระเลยอ่ะ เพราะว่า ไม่เกี่ยวกับหลวงพ่อหรอกหลวงพ่อไม่ได้ไปทำอะไรมันได้แต่ว่าวิญญาณมันต้องการบุญ มันได้บุญแล้วมันก็ไปเกิดได้ไง แล้วเป็นลูกของเขาด้วยป่ะ
ลูกเองก็ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอ ถ้าเราปวด
ถามแม่อยู่ซื้อยามาทาน
แล้ว แล้วแล้วเรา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 ปวดขาปวดแข้งด้วยป่ะ ปวดเหมือนกัน ก็เด็กมันก็คงทำให้เราปวดนั่นแหละ อ่ะ ไปดูก็ต้องรู้รายละเอียดเดี๋ยวว่าเขาต้องมาสื่อก่อน สื่อแล้วมาตกลง แล้วเขาก็บอกว่ากี่วัน แล้วเราพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็มาบวชแค่นั้นเนี่ย เพราะว่า เราคุยกันเองไม่ได้หรอกเพราะต้องเอาวิญญาณมาคุยด้วยไง เอาเปล่ายอมเปล่าเท่าไหร่ยังไง ถ้ายอมก็อ่าเขาก็บวชให้ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือประสบการณ์
อยู่ดู
เราดูมากี่คลิปอ่ะ
ดูมาสองสามเดือนแล้วค่ะ
สองเดือนแล้วก็พอจะรู้ใช่ไหม
แต่เนี่ยมากับเขาอะหลวงพ่อมากับเขาเขารออยู่ เขารออยู่
มาเขา
ค่ะ
อ่าก็ไม่เป็นไร อย่างนี้ดีกว่า ฟังให้ดีนะ กลับไปเตรียมตัวให้เรียบร้อยเลยถ้ามีมั่นใจว่ามีแค่คนเดียวใช่ไหม มาเลยยี่สิบวันนั่นแหละแล้วสื่อแล้วก็บวชไปเลย มาที่นี่ไง
มาไม่ถูกเลยหลวงพ่อ
เหรอ มาบอกให้เขาจดรายละเอียดไว้เดี๋ยวมันเผื่อว่า คือมันปัญหามันจะได้จบ มันไม่เกี่ยวกับหลวงพ่อหรอก เราเกี่ยวว่าก็ไป อันที่หนึ่งต้องรู้รายละเอียดก่อน ถ้ารู้รายละเอียดปั๊บ เราจะไปบวชที่ ที่บ้านเราก็ได้ที่ที่อะไร ที่สำนักแม่ชีอะไรก็แล้วแต่เราก็ไปตั้งใจบวช อันนี้มันก็อยู่ที่ว่าคุยกันตกลงกันแล้วก็ไปทำ ถ้าไปทำเองเนี่ยเขาไม่รับรู้หรอก ไม่ไปรับรู้ ก็ไปคิดเอาเองเพราะว่าหลวงพ่อไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้เป็นคนแบบว่า เขาเรียกอะไรวะ กำหนดว่าจะต้องมาอย่างนั้นงี้เอาวิญญาณมาคุยกันเลยวิญญาณมาเข้าคนแล้วก็บอกว่า ชื่ออะไรบอกอะไรแล้วเอาอะไรกินอะไรใส่เสื้อผ้าอะไรแล้วก็จะบวชกี่วัน ตามนี้ถ้าจะมานะ ฟังให้ดีนะ ถ้าจะมานะ จันทร์ถึงศุกร์ แล้วมาเนี่ยอย่าเกินเก้าโมงแปดโมงครึ่งอ่ะ เข้าใจป่ะจะได้ลงทะเบียนเสร็จปั๊บแล้วก็สื่อพอสื่อได้ข้อมูลเสร็จแล้วก็ไปเตรียมตัว มันจะจบปัญหา
เกือบตายมาหลายครั้งแล้วหลวงพ่อ
ฮะ
เกือบเกือบตายมาหลายครั้งแล้ว
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่าก็ เอาอ่าอ่าบอกให้เด็กเบาก่อนแล้วกันตามนี้ เพราะว่ามันรู้จะทำไง เขาอยากจะไปเกิด มันมันเจ็บมันปวดไง อย่าถือ
ขาโตทั้งสองข้าง
อะไรนะ
ปวดโตทั้งสองข้างเลย
ปวดทั้งสองข้างเลยเหรอ เป็นสิบปีเหรอ อาวิญญาณน้อยเอ้ย เดี๋ยวผู้ปกครองพ่อแม่เขาจะมาหาทางบวชส่งไปเกิดอย่าไปเกาะอย่าไปเกี่ยวอย่าไป ทำให้กระดูกกระเดี่ยวเสีย เข่าเสียขาเสียไปแล้ว ถอนออกกำลังออกด้วย อ้าวมาเลยเด็กน้อยเนี่ย ลูกเอ้ยอย่าเสียใจ เดี๋ยวเขาจะหามาทางแล้ว เขาก็เพิ่งจะรู้เขาก็รีบมาแล้ว เราก็จะได้ไปเกิดแล้ว อย่า ขอให้มีบุญมีกุศลเอาบุญหลวงพ่อไป ให้ได้มีบารมี ได้ไปเกิด ได้ไปเป็นเด็กดีหมดเวรหมดกรรมแล้ว ชาติไหนชาติหน้าไม่ต้องตายอีกแล้ว เป็นเด็กที่สร้างบุญสร้างบารมีได้เป็นเด็กปกติ เกาะพ่อเกาะแม่มาใช่ไหม
ใช่
เออเออเออดีละ เอาบุญหลวงพ่อไปให้หายเจ็บหายปวดนะ หายหิวหายกระหายหายมืดหายบอกให้หมดเวรหมดกรรมแล้วลูกเอ้ย อย่าเสียใจละเพราะว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมเอ้ย
ทรมานเลย
อะไรนะ
ทรมานเลย
เอาบุญหลวงพ่อไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปใส่บาตรให้กินหนึ่งเช้าก่อน พรุ่งนี้ได้กินข้าวใส่บาตรให้เขาได้ไหม ใส่บาตรให้หนึ่ง
ก็ไม่ทันค่ะเพราะว่ายังไม่ถึงบ้าน
อีกไม่ทันยังไม่ถึงบ้าน
พรุ่งนี้เช้าคงถึง
มะรืนเนี่ยมาถึง
มาลืน
มะรืนเนี่ยก็ใส่บาตรให้ลูกไป
มัน
นะเด็กน้อยเอ้ยจะได้มีบุญแล้วเดี๋ยวโดนจิตโดนใจให้มาสื่อแล้วก็ไปบวชตั้งใจให้ดวงวิญญาณได้ไปเกิดแล้วเอาบุญหลวงพ่อไปนะ เอาบารมีหลวงพ่อไป เอาพลังหลวงพ่อไปหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานหายมืดหายบอดหายหิวหายกระหายหายจากทุรนทุรายได้เป็นเด็กวิญญาณดีได้ไปเกิดในที่ที่ดีได้เป็นผู้มีบุญบารมีต่อไปด้วยเถิดอ้าวขอให้หายคลายก่อนนะอย่าไปทำให้เจ็บให้ปวดเลยพุทธังเบาธัมมังเบาสังฆังเบาให้หายพิกลพิการให้มีเรี่ยวมีแรงร่างกายสวยงามแข็งแรงด้วยเถิดอ้าว วิญญาณตามนี่นะร้อง
อ๋อเมื่อกี้เขาจะไม่รอแล้วพอดีอาเฮียเดินมาแสดงว่าเด็กอยากให้เจอ
อันนี้คงตั้งใจมาอยู่แล้วใช่ไหม เราทำให้เขาไปชีวิตจะได้ดีขึ้น นี่ก็
หนูดูหนูดู เจอแล้วหนูก็อยากมาเลยค่ะหลวงพ่อ
เหรอ
พยายามก็ก่อนนะ
อ่ะอ่ะ
เกรงใจคน
เดี๋ยวถ้ามี
นั่นแหละ
ไม่เชื่อ
คนขับรถเหรอเป็นเป็นใครลูกเหรอ
หลาน
ไม่เชื่อหรอก ใครจะไปเชื่อ
พ่อ ขอเป็น
เชื่อทั้งนั้น
เอ่อ มีบ้างแม่ไม่รู้คงจะมาลำบาก
แล้วไปอาศัยเขามา
คงจะมาลำบาก
เป็นเป็นลูกของลูกเหรอ
ลูกของ
เพราะว่า
น้องสาว
แม่มีลูกแท้ง
ลูกของลูกของน้องสาวเป็นอา
ขอเป็น
บ้านน้องชายที่สระ
ข้อมูลว่าจะทำยังไง
อยู่สระบุรีนี่เหรอ
น้องชาย
น้องชายแท้ๆอ่า
แม่ต้องมาค่ะแม่ต้องไม่มาก็ไม่จบแม่ต้องมาสื่อ แล้วก็ต้องมาบวช มาสื่อถ้าอย่างน้อยถ้าแม่มาสื่อแล้วก็
ฟังให้ดี เพื่อจะให้จบเลยนะ กลับไปบ้านไปเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วมาอยู่เนี่ย กะว่าจะมาสิบวันสิบห้าวันสิบห้าวันยี่สิบวันเนี่ยแหละ จะได้จบทุกอย่าง
ขอเป็นที่มายังไงคงมาไม่ถูกหลวงพ่อ
อะไรนะ
คงมาไม่ถูกขอลองขอ
ให้เขาจดให้หน่อยนึง ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้มีจดไอ้ จี พี เอส อะ ทำนี้ อธิษฐานเราด้วยกับปู่เวทเอาน้ำมนต์ไปกิน ขาเบาขึ้นยัง มัน
น้อยน้อย
นิดหน่อยครับ
นะ
เบานิดหน่อยครับ
ดีแล้วเขาเตือนเตือนนิดหน่อยไปได้
เวลามาแก่แล้ว
ขอปู่เวทหลวงพ่อ
ขอปู่เวทครับ
เวทเอามา ขอให้เธอหมดเวรหมดกรรมให้เด็กไปเกิดโชคดีมีชัยหายเจ็บหายปวดนะ ไม่ได้
พอเข้าห้องน้ำก่อน
เออมีใครมาอีก